สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถบด รถบดแบบสั่นสะเทือนล้อเหล็ก BOMAG ครับพี่น้อง BOMAG BW สองหนึ่งหนึ่ง ดี ขีดสี่ศูนย์ แกะกล่องมาสดๆร้อนๆครับประเดิมงานเลย บดอัดนะครับ นี่ดูแลโดยลีดเวย์ เครื่องคอมมินนะพี่น้อง คอมมินร้อยแรงม้า คอมมิน ซี บี ที เอ เก้าจุดสาม ร้อยแรงม้า โอ้ถือว่ารอครับนะ สมาร์ทไลน์ลีดเวย์ BOMAG แบรนด์เยอรมันนะครับนะ นี่กดได้ถึงยี่สิบสี่ตันนะครับจุดหนึ่งนะครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งตัน อ๋อ สนใจสอบถามได้นะพี่น้อง ตัวนี้ค่าตัวนี่ ไม่ ค่าตัวอยู่ประมาณสัก ไม่บอกดีกว่าพี่น้อง สอบถามได้ครับ สอบถามได้ที่ ชัยชุมพลครับ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า สามแปดหกหกครับ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า สามแปดหกหก สิบตันนะพี่น้องน้ำหนักเขาดิ สิบตันก็สามร้อยห้าสิบกิโลกรัม ดูแลโดยลีดเวย์ครับ อ๋อ เอ๊ะมาเกือบไม่ทันครับนะ โอ้ โชว์สเต็ปไป ยี่สิบสี่จุดหนึ่งตันครับแรงกดของเขา โอ้สะเทือนไข่หำเลยน้องอยู่ใกล้ๆ นี่ก็ใช้ทั้งอ่าแบบ แบบสั่นสะเทือนล้อเหล็กครับแล้วก็ แบบหนามก็มีน้องแบบยางก็มี อ่ะ โอ้ ฮึบ จะเลิกงานแล้วพี่น้อง วันนี้ผ่านมาโคราช จัดให้กันเต็มอิ่มเลย เครื่องขมิ้นก็โอเคครับนะ แต่ว่า BOMAG ดูแลโดยลีดเวย์ ซึ่งก็จะมี รถอ่า บดอัดสั่นสะเทือน แล้วก็รถขุดนะครับสวิตโตโม อ่ารถ คีบไม้ เจ จี เอ็ม แล้วก็รถขุดขนาดเล็กบ๊อบแคทนะครับ อ่า สนใจสอบถามได้ครับ หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ดาวกันน้อยๆครับผ่อนกันยาวๆ น่าจะผ่อนอยู่มัน เบียดเบียดสามหมื่นกว่าบาทนะครับผ่อนอ่ะ BOMAG BW สองหนึ่งหนึ่ง ดี ขีดสี่ศูนย์ Smart Line เอา ขออีกรอบครับลูกพี่ ไหนๆก็มาแล้ว เออ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง เออ ล้อยางนี่เดี๋ยวนับก่อน แปดน็อตครับ โอ้เครื่องก็ ถือว่าเดิน นิ่มดีครับอ่ะ ดูแรงกดของเขา เดี๋ยวสุดยอดนะพี่น้อง ที่จริงก็น่าจะมีตู้แอร์ด้วยนะ Smart Line ร้อยแรงมาก็ประหยัดเชื้อเพลิงอยู่แล้วครับอ่ะ เออ กดเข้าไป สีนี่จะออกเหมือน สีกล้วยหอมครับ เหมือนสีสมิธโมเลย สนใจจัดให้ครับ หรือว่าสอบถามได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะ ไปทางไหนเอ่ย ไปไหนไปด้วยแล้วพี่น้อง โอ้อยู่ใกล้ๆนี่สั่นสะเทือนเลย สะเทือนเลยนะพี่น้องที นี่ครับ โอ้ดูคนขับเนี่ย เออ แรงกดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ แม่คนขับนี่สบายแล้วนะคนขับพวงมาลัย ก็สดมากครับนี่สด สดจริงๆ ครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck หรือสอบถามได้ครับ รถบด ก็ถือว่าบดได้เยอะเหมือนกันครับ แรงกดที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ตัน BOMAG แบรนด์เยอรมันนะครับ บี ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง ดี สี่ศูนย์ อ่ะ ดูแรงกดครับ โอ้ เดี๋ยวเอาไปบดปลาหมึกพี่น้อง แต่แต่แต่แล้วครับ ทำถนนหรือว่าก่อสร้าง ก็ต้องบดอัดนะครับไม่งั้นไม่แน่น ค่าตัวนี่ น่าจะสองล้านนะครับสองล้านนิดๆอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูข้างหน้าบ้างครับ โอ้ โหนั่นเปรี้ยเลยครับ เหมือนลูกกลิ้งนะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเลิกงานแล้วต้องขอขอบคุณโชเฟอร์นะครับ หรือคนขับ อ่า สดมากครับแกะกล่องมาลุยงานเลย อ่าลดลดพลังหน่อย ลดคันเร่งหน่อยพี่น้องแล้วก็ เดินเบาครับเดินเบาเลิกงานแล้ว เอ๊ะทีมงานปอเจริญทรัพย์นี่เห็นติดป้ายอยู่ครับอ่ะ จะมีแคทมีโกเบโก้ มีดำหลายชุดเลยครับนะ อ๋อ นี่ก็บดอัดน่าจะประมาณ ยี่สิบไร่ได้ครับ นะ อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาครับสนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองโอ้ซูเปอร์เอ็กซ์นี่มอบแล้วครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ